เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีอนุชาเผยนายกรัฐมนตรีพร้อมตรวจสอบเข้มปมเสาไฟฟ้าประติมากรรมแพงเกินจริง ขณะครม.รับทราบรายงานเศรษฐกิจไทย มองปีนี้ขยายตัวร้อยละสาม ปีหน้าร้อยละ สี่จุดเจ็ด พร้อมอนุมัติโครงการรถโมบายพาณิชย์ หนึ่งพัน คันกระจายทั่วประเทศ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีจุรินทร์สรุปจับคู่กู้เงิน เจ็ดถึงยี่สิบ มิถุนายน ยื่นขอกู้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย วงเงินกว่า สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท ประกาศขยายเวลาเพิ่มถึง สามสิบ มิถุนายน ช่วยร้านอาหารและภัตตาคารทั่วประเทศ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ญาติยืนยันสาวโดด บี ที เอส หายป่วยโควิด สิบเก้า แล้ว เชื่อสาเหตุเครียดหลายเรื่อง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีไฟไหม้ป่าพรุตรงข้ามค่ายกัลยาณิวัฒนาจังหวัดนราธิวาสเสียหาย สิบห้า ไร่ เจ้าหน้าที่เร่งควบคุม ล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีศาลอาญาเลื่อนนัดพร้อมคดีแกนนำม็อบราษฎรผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และมาตรา หนึ่งหนึ่งหก คดีปักหมุดสนามหลวง เป็น ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้เวลา เก้านาฬิกา
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup